สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดทักษะบทที่ สิบเอ็ด ซึ่งชีตเสริมเราทำไปทำกันไปแล้ว คิดว่านักเรียนคงทำแบบฝึกทักษะในหนังสือของเราบทที่ สิบเอ็ด กันได้นะคะ ในเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรลูก เกี่ยวกับสวยร้ายสายลับใช่ไหมคะ สวยร้ายสายลับนักเรียนคงอ่านมาเรียบร้อยแล้วแบบฝึกทักษะก็จะไม่ยากเลย นักเรียนสามารถสืบค้นได้จากหนังสือพาทีกันนะคะ เอาละนักเรียนเปิดหนังสือหน้า หน้าหนึ่งร้อยนะลูกหน้าหนึ่งร้อยพร้อมนะคะลูกพร้อมนะคะ เอาหนังสือขึ้นมา เปิดแบบฝึกหน้าหนึ่งร้อยค่ะ เรามาดูกันว่าเขาถามอะไรในแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยนี้นะคะ อ่า สามารถเปิดดูคำตอบได้จากในหนังสือพาทีนะลูกถ้าเราลืมไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งครูวรรณสรุปเรื่องย่อให้ลูกแล้ว มาดูข้อที่หนึ่งลูกหน้าหนึ่งร้อยเขาถามว่าอะไรเขาถามว่า อุปกรณ์พิเศษนะคะ อุปกรณ์พิเศษที่ทำให้สายลับบุกเข้าไปในตึกได้มีอะไรบ้าง อุปกรณ์พิเศษที่ทำให้สายลับบุกเข้าไปในตึกได้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างแล้วลูก มีคอนแทคเลนส์มีปืน ใช่ไหมลูก มีอะไรแว่นพิเศษ มีอะไรอีกลูก ชุดทำงาน ชุดทำงานสีอะไรลูก สีดำ ลูกสามารถตอบได้เลยนะ นะคะ แล้วก็มีอะไรลูก ที่มันปีนป่ายขึ้นไปบนตึกได้แบบสะดวกสบาย ก็คือมีกาวที่ถุงมือนะคะ ลูกสามารถตอบได้นะลูกนะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สอง การตอบได้นั้นต้องทำไม สืบค้นในหนังสือพาที อย่าเขียนมาแบบมั่วๆ เขียนให้สวยงามในแบบฝึกนะคะลูก ถ้ามันเปิดออนไซต์ได้ครูวันจะตรวจตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเอ็ด บทที่หนึ่ง สอง สาม น่าจะบทที่หนึ่ง สอง สาม จะเป็นครูนบใช่ไหมลูก ครูวันจะเริ่มบทที่สี่ไป ถ้าจำไม่ผิดนะลูก หรือบทที่สามจำไม่ได้ ครูวันก็จะให้คะแนนตั้งแต่บทที่ครูวันสอนมา ต่อไปนะคะลูก ข้อที่สอง ข้อที่สองนะลูก นักเรียนคิดว่าคุณสมบัติพิเศษของสายลับแตกต่างจากคนธรรมดาอย่างไร เออ อ่านดูนะลูกนะ คิดว่าคุณสมบัติพิเศษของสายลับแตกต่างจากคนธรรมดาอย่างไร เช่นไรลูก กล้าหาญ เด็ดเดี่ยว รอบคอบ เก็บความลับได้ ตัดสินใจเร็ว และอะไรอีกลูก มีอะไรอีกคะ สืบค้นได้นะลูก เขียนลงไปอะไรที่มันคือฉลาด มีไหวพริบ มีความมั่นใจ เอ่อและอะไรอีกลูกมีอะไรอีกคะถ้ามัวแต่ตัดสินใจอึดอัดยืดยาดก็ไม่ทันการใช่ปะอ่าเพราะฉะนั้นข้อสองลูกสืบค้นเขียนลงไปข้อที่สามค่ะลูก ปฏิบัติการกำจัดขยะคือการทำอะไร นะคะปฏิบัติการกำจัดขยะคือการทำอะไรเปิดหนังสือตอบได้ค่ะเป็นอะไรลูกเป็นการการกำจัด ขยะที่ กินแล้วทิ้งใช่ปะ ใช่ไหมคะลูกไม่ใช่นะคะเป็นการกำจัดคนชั่วผู้ก่อการร้าย อาชญากรหรืออะไรอีกนักเรียนก็เขียนไปเลยเขียนไปเลยนะคะลูกนะคะในหนังสือพาทีให้สืบค้นให้นั้นนักเรียนต้องฝึกสืบค้นการเรียนแบบสืบค้นทำให้เราได้รับรู้ในบทเรียนให้มากขึ้นข้อที่สี่ลูกการปฏิบัติการของสายลับทั้งสองตอนใดที่นักเรียนชอบมากที่สุดเพราะเหตุใดอันนี้เป็นของนักเรียนจะตอบผิดตอบถูกแล้วแต่จะชอบ วี หนึ่ง วี สอง ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะให้ตอบให้ได้มาดูหน้าต่อไปค่ะลูก มาดูหน้าต่อไปเขาถามว่าการที่ วี หนึ่ง นะลูกนะการที่ วี หนึ่ง พูดว่าหวังว่าสายลับของเราที่แทรกซึมอยู่ข้างในคงไม่พลาด นักเรียนคิดว่าสายลับคนนั้นได้เตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างให้พร้อมกับการปฏิบัติการไปเปิดดูหนังสือมันจะมีว่าการที่จะเข้าไปเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างเสื้อพิเศษบัตรประจำตัวคอนแทคเลนส์แฟ้มงานแว่นสายตาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนี่ควรแค่เกริ่นนำคร่าวๆเรียนก็สืบค้นดูนะคะลูกต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกสารสำคัญในการกำจัดขยะ สารสำคัญในการกำจัดขยะคืออะไรและสารนั้นทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรมันมีสองคำถามนะคะนักเรียนก็ต้องตอบสองคำตอบเช่นสารสำคัญในการกำจัดคืออะไรเป็นอะไรลูก ที่ที่สมุนไพรไทยเราอะนะคะ ก็เป็นอยู่ในแคปซูลอะ อะไรลูกนะคะเขียนลงไปนะคะ และสารนั้นทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรลูกเวลาที่เขาดีดเข้าไปแล้วเหมือนอะไรลูก ที่เราเห็นทำกีบอยู่ทารก ก็บิดตัวและเปรียวลงเหมือนคนชราและกลายเป็นก้อนเนื้อในที่สุดไม่สามารถที่จะเป็นโคลนนิ่งได้ใช่ไหมคะนักเรียนข้อหกนักเรียนเขียนให้ดีนะลูกมีสองคำถามนะคะ มาดูข้อที่สองค่ะลูกข้อที่สองนะคะข้อที่สองข้อที่สองนี้เขาให้นักเรียนบอกความหมายนะคะนำคำที่ถูกต้องเติมให้ตรงกับภาพคิดว่าคงไม่ยากเขาให้คำกำหนดมาคำว่าอะไรลูกนิรภัยโน้ตบุ๊กเถาวัลย์คอนแทคเลนส์แคปซูลโทรทัศน์ อุปกรณ์สมุนไพร คอมพิวเตอร์ เครื่องสแกนนะคะ นักเรียนก็เอาคำที่เขากำหนดให้นี้เติมลงไปนะคะเติมลงไปจากหน้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งศูนย์สอง เห็นไหมคะ หนึ่งศูนย์สอง ก็จะมีรูปภาพให้นักเรียนอยู่ นักเรียนก็เอาคำที่กำหนดให้อยู่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง น่ะมาเติมลงไปนะคะ พอเข้าใจนะลูกนะอ่าอันแรกคืออะไรเอ่ย โอ้โห แน่นอนที่แทนที่แทนแว่นตาลูกที่แทนแว่นตา นะคะ คืออะไรเอ่ย คำกำหนด ให้อยู่ที่ข้างหน้าลูกเอาเติมให้ถูกต้องนะลูกนะ มาดูข้อที่สองลูก ให้นักเรียนเรียงอักษรต่อไปนี้ให้เป็นคำที่ถูกต้อง เขาจะแยกอักษร เขาจะแยกพยัญชนะ เขาจะแยก สระ วรรณยุกต์ นะคะ แต่นักเรียนต้องรู้ความหมายเลย ข้อที่หนึ่งอะไรเอ่ย ข้อที่สอง นะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อได้คำแล้วนะคะ เมื่อได้คำที่ถูกต้องแล้ว นักเรียนเอามาแต่งประโยคในข้อที่สาม คือนำคำจากข้อที่สองมาแต่งประโยคให้ได้ใจความสมบูรณ์ ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะลูก ที่ครูวันทายเนี่ยข้อห้ามันหายไป เพราะฉะนั้นลูกต้องทำข้อหนึ่งถึงข้อห้าในแบบฝึกหัดเราจะมี ข้อหนึ่งถึงข้อห้าใช่เปล่าลูกนะคะ ก็เอาคำว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่ลูกได้มานะคะ เขียนลงไปแต่งประโยคให้ได้ใจความสมบูรณ์ตรงกับความหมายที่เขากำหนดคำให้นะคะ คิดว่านักเรียนคงทำได้นะ นะคะ มาดูหน้าต่อไปเลยนะคะลูกนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสาม หน้าหนึ่งร้อยสามเป็นการฝึกการใช้ภาษา คำสั่งเขาคืออะไรลูก ให้เขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่มีความหมายเกี่ยวข้องกับคำว่าสายลับ เห็นไหมคะอ่ามาดูวงกลมแรก ข้อแรกเขาให้อะไรลูก เขาบอกว่าเป็นทั้งบุคคลและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวน นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะลูก เป็นทั้งบุคคลและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวน ใช่หรือเปล่าลูก ใช่กับการเกี่ยวข้องกับสายลับไหม ถ้าใช่ก็ถูก ไม่ใช่ลูกก็ไม่ต้องเขียนถูกนะคะ เว้นไป ต่อไปข้อสอง วงกลมที่สองคือ เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็เขียนถูก ไม่ใช่ก็ไม่ต้องเขียนอะไรเลย วงกลมที่สามเป็นหน่วยงานที่มีเครือข่าย เป็นหน่วยงานที่มีเครือข่าย จริงหรือไม่มีเครือข่ายไหม มีใครเป็นอะไรไหมนะคะ ให้อ่านดูแล้วก็ลูกก็ทบทวนนะคะ ข้อวงกลมข้อที่สี่มีผู้บังคับบัญชานะคะคำว่าสายลับเนี่ยมีผู้บังคับบัญชาไหมคะ มีลูกน้องไหมนะคะ ถ้าใช่ลูกก็เขียนถูกลงไป ต่อไปลูก ข้อวงกลมข้อสุดท้ายเขาบอกว่าอะไร ทำงานแบบใต้ดิน ไม่เปิดเผยต่อที่สาธารณะ ไม่ใช่คำว่าใต้ดินนี่คือมุดอยู่ใต้ดินนะ ขุดโพรงใต้ดินเข้าไปไม่ใช่นะลูก คือทำงานแบบไม่เปิดเผย ไม่สามารถที่ให้ใครรับรู้ได้ว่าตัวเองเป็นสายลับ อันนี้ถูกหรือไม่ถูก ถ้าถูกลูกทำไมคะ ถ้าถูกลูกก็ เขียนถูกลงไป ถ้าไม่ถูกลูกก็ผ่านไปนะคะ มาดูข้อที่สองลูก คำสั่งคือเขาให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิด บอกลักษณะนิสัยและคุณสมบัติของผู้ที่เป็นสายลับมา ฉะนั้นนักเรียนอ่านตั้งแต่ต้นนักเรียนคงรู้แล้วแหละว่าคุณลักษณะ นะคะ และคุณสมบัติของผู้ที่เป็นสายลับเป็นยังไง ให้นักเรียนเขียนเป็น mind mapping นะลูก คำว่า mind mapping พอเข้าใจ mind mapping ก็จะต้องมีประโยคหลักก่อนลูกประโยคหลักอยู่ตรงกลางใช่ไหมลูกประโยคหลักตรงกลางตรงกลางเขาเขาให้ลูกทำอะไร เช่นลักษณะนิสัยผู้ที่จะเป็นสายลับ ลักษณะนิสัยของผู้ที่เป็นสายลับอยู่ตรงกลาง แล้วก็ลูกโยงไป อาจจะเป็นรูปปลา รูปต้นไม้ รูปหัวใจ รูปอะไรก็แล้วแต่ รูปก้อนเมฆอะไรก็แล้วแต่ หรือรูปดอกไม้ก็ได้นะคะ เป็นการกระจายความคิดขึ้นไปนะคะ หรือจะเป็นลูกศรโยงไปลูก เช่นอะไรคะ ลักษณะนิสัยผู้ที่จะเป็นสายลับเป็นยังไงบ้าง เก็บความลับได้ดี มีไหวพริบตัดสินใจเร็วกล้าหาญนะคะ มีความมั่นใจ มีความฉลาด ประมาณนี้ลูกก็โยงโยงไป ประเด็นหลักก็คือลักษณะนิสัยผู้ที่จะเป็นสายลับนะคะ นี่คือประเด็นหลักอยู่ตรงกลางนะคะ หนูก็เป็นสัญลักษณ์ไว้ แล้วก็ลูกก็โยงโยงเส้นไป เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลา ควรจะเฉลยข้อสองหน้าหนึ่งร้อยสองนะคะ ข้อสองหน้าหนึ่งร้อยสอง บางคนน่ะเขียนไม่ถูกลูก ขนาดมีตัวอย่างแล้วลูกยังเขียนไม่ถูกเลย ข้อที่หนึ่งตอบ โคลนนิ่ง นะคะ ข้อที่สองเทคโนโลยี ข้อที่สาม สเต็มเซลล์ ข้อที่สี่ นวัตกรรม ข้อที่ห้า อาชญากร คำว่าอาชญากรอ่านได้สองแบบนะลูกนะ อาชญากรหรืออาชญากรก็ได้ได้สองแบบนะลูก มาดู เฉลยข้อที่สองหน้าที่หนึ่งร้อยสามต่อไปเลยนะคะ เฉลยข้อที่สองหน้าที่หนึ่ หนึ่งร้อยสาม ต่อไปเลยค่ะ ที่ครูวันบอกว่าให้เขียนเป็น mind mapping ครูวันเฉลยให้เลยแล้วลูกก็ตรวจเลยนะคะ ลูกก็ตรวจเลยไม่ต้องส่งงานกับคุณครู เดี๋ยวครูวันไปเช็คเองในที่โรงเรียนนะคะอ่ามาดูลักษณะนิสัยของผู้ที่จะเป็นสายลับ อันนี้คืออยู่ตรงกลางนะลูกนะ อันนี้ก็คืออยู่ตรงกลาง เป็นวงกลมตรงกลาง หรือจะเป็นรูปดอกไม้ รูปหัวใจ รูปอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยู่ตรงกลาง เป็นก้อนเมฆก็แล้วแต่ เอามาดู หนึ่ง มีความฉลาดนะคะ มีความฉลาด ลูกก็โยงเส้น โยงเส้นไป มีความฉลาด โยงเส้นไปอีกเส้นหนึ่งก็คือมีไหวพริบ โยงเส้นอีกเส้นหนึ่งก็ตัดสินใจได้เร็ว แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็เป็นอะไรลูก เก็บความลับได้ดี เออ อีกเส้นหนึ่งก็คือกล้าหาญมั่นใจทำให้สวยงามนะลูก สอดคล้องกับวิชาศิลปะ ซีกซ้ายซีกขวาจะต้องไปด้วยกันนะคะ ต่อไปลูกอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นในความต้องมีความรอบคอบ มีความช่างสังเกต อะไรผิดปกติไหม ต้องทำยังไง และก็ต้องเสียสละนะคะ เสียสละเวลา เสียสละชีวิต มันต้องมีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละ ในเป็นนักสืบนะคะ ซึ่งสุดท้ายเลยก็คือต้องมีอะไรลูก ต้องมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรง มีความว่องไวนะคะ ไม่เจ็บออดออดแอดแอดนะคะ พวกนี้ก็คือ ลักษณะหรือนิสัยของผู้ที่จะเป็น สายลับ อีกครั้งหนึ่งทวนมาเลยลูก มีความฉลาด มีไหวพริบ ตัดสินใจได้เร็ว เก็บความลับได้ดี กล้าหาญ มั่นใจนะคะ มีความกล้าหาญ มีความมั่นใจ มีความรอบคอบ ช่างสังเกต เสียสละแข็งแรง นักเรียนเช็คถูกและเขียนลงไปเลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้ลูกไม่ต้องส่งงานกับคุณครูวันนะคะ เดี๋ยวครูวันไปเช็คเองว่าลูกทำหรือไม่ทำนะคะ เพื่อลดภาระในเรื่องของการส่งงาน เอามาดูคลิปต่อไปนะลูก คลิปต่อไปเราจะมาทำชีทเสริม เราจะมาทำชีทเสริม ทำในสมุดกันนะคะ ชีทเสริมในตรงนี้เป็นการทบทวน เราเหลืออีกสองครั้งที่เราต้องเจอกันใช่ไหมลูก เป็นการทบทวนในเรื่องของการอ่าน การสรุปใจความสำคัญนะคะ ซึ่งครูวันจะมีชีทเสริมให้ แต่นักเรียนต้องทำในสมุดนะลูก เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปคือวันจันทร์นะคะ คือวันศุกร์นี้เราไม่ได้เจอซูม ครูวันก็ทำคลิปให้นักเรียนต่อไปนะคะ ด้วยเหตุที่ครูวันไม่ค่อยสบายลูก ไม่ค่อยสบาย เจ็บปวดหลังมากเลยนะคะ ไปเดินไปนามาลำบากนะคะ ขออนุญาตนักเรียนทำคลิปนะคะทีนี้คลิปนี้คือคลิปวันจันทร์นะคะ ที่เราจะต้องเจอกันในสมุด วันนี้สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วยังไม่ต้องส่งงานอย่างที่ครูวันบอก ทำให้เรียบร้อย และถึงเวลาครูวันจะนัดตรวจในวันที่ออนไซต์ได้ แต่ถ้าออนไซต์ไม่ได้ครูวันจะให้ลูกส่งมาทีหลังเองนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ